ก็ตามที่อยากจะเจริญรุ่งเรือง อย่าถิ่มนะ อย่าถิ่มโมเด้อลูกหลานเด้อ หมายความว่า อย่าทิ้งพระคุณพ่อ อย่าทิ้งพระคุณแม่ นะก็คือพระคุณของแม่ โมก็คือพระคุณของพ่อ นะก็คือธาตุน้ำ ธาตุน้ำนี่เป็นธาตุของแม่ให้เรามา โมก็คือธาตุดิน ธาตุดินก็คือธาตุของพ่อให้เรามา นำมาผสมกับไฟกับลมวิญญาณธาตุเข้าไปเป็นปัญจสาขา เป็นขันธ์ห้าขึ้นมา จั่งมีเฮามาได้ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้านาคจ๋า ใครก็ตามจะทำพิธีใดๆ จะออกบ้าน ไปทำมาค้าขาย ก่อนจะหลับก่อนจะนอน จะทำพิธีใดๆ เขาจึงนิยมให้ตั้งนะโมสามจบขึ้นก่อน เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ตั้งนะโมสามจบเด้อนาคเด้อ ผู้ใดตั้งนะโมบ่จบ เพิ่นบ่ให้เข้าโบสถ์ ขอเชิญจ้ะ คนละวัดติ อาจารย์เครื่องไฟลดเสียงเบสลงให้อาจารย์แหน่เด้อ อาจารย์ใส่เสียงเบสบ่ได้ เสียงมันแหบจ้ะ ใส่เสียงเบสหลายบ่ได้เด้อ มาตาปิตะเร ปะมาเทนะ ทวารตะเย นะกะตัง สัพพัง อปราทัง ขมะตุโน ภันเต กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพปาปัง วินาสสันตุ ว่าเป็นภาษาบาลี พี่น้องอาจจะฟังไม่เข้าใจความหมายสักเท่าไหร่ บัดนี้ให้เว้าเป็นภาษาบ้านเฮาเด้อ นาคเด้อ ว่าตามเด้อ คุณพ่อคุณแม่ครับ ที่ผ่านมา ลูกอาจสิเคยเฮ็ดให้พ่อกับแม่ได้น้อยอกน้อยใจย้อนลูก ได้ลำบากใจย้อนลูก ได้เสียใจย้อนลูก ลูกรู้เท่าบ่ถึงการณ์ อโหสิให้ลูกแหน่เด้อครับ ลูกฮักพ่อฮักแม่ ต่อไปนี้ สิ่งใดก็ตาม ที่ลูกทำไปแล้ว เว้าไปแล้ว สิทำให้พ่อกับแม่น้อยอกน้อยใจ เสียใจ กระทบกระเทือนจิตใจ ลูกสิบ่กระทำอีก ลูกสิบ่เว้าอีก สิตั้งใจบวช บูชาคุณพ่อแม่ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย พ่อแม่ผู้ใดที่ล่วงลับไป ก็ขอให้มาเอาบุญบวชนำลูกเด้อครับ ส่วนพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้ได้บุญนำลูกเด้อครับ มื้อนี้เจ้าภาพใหญ่ใจบุญ ที่มาเป็นเจ้าภาพให้ ขอขอบพระคุณเด้อครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ ข้าพเจ้าสิตั้งใจบวช ประพฤติปฏิบัติธรรม แผ่บุญกุศล ตอบแทนพระคุณ เจ้าภาพใหญ่ใจบุญ พี่น้องทุกๆคน ที่มีส่วนร่วมในงานนี้ ให้ได้บุญนำนาคหลายๆ สิ่งใดที่นาคอาจจะผิดพลาดไป ต่อผู้มีพระคุณทั้งหลาย อโหสิให้แน่เด้อครับ บัดนี้ใครที่มีพ่อมีแม่อยู่ หรือมีตายายอยู่ใกล้ๆ ให้ขยับไปกราบตักท่านได้เลย แล้วก็เสร็จแล้วก็มานั่งที่เดิม มีบ่ ผู้มีพ่อมีแม่อยู่นี่ เอ้ย ผู้หญิงคนนี้ล่ะ ผู้ชายคนนี้ล่ะ เลี้ยงเจ้ามาพาเจ้าใหญ่ มดก็บ่ให้ไต่ ไฮก็บ่ให้ต้อง ยามฮ้อนก็พัดวี ยามเจ็บป่วยจั่งซี้ พ่อกับแม่แล่นหายา คำเอ๋ย ฮ้อนกายา พ่อแม่กะวีพัดจ่องนมให้กินโจ ยากปานใดกะเพียรสู้ แพงบุตตาบ่แหนงหนาย บัดว่าเลี้ยงใหญ่แล้ว ได้แทนหนี้ค่าน้ำนม สาธุพี่น้อง ให้สาธุด้วยกันสามครั้งดังๆ เอาบุญด้วยกันเด้อ สาธุ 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 อนุโมทามิ มุง ยูทูบเฮาอะหม่องใดมันมุงก็ตัดออกเอาเด้อ <laughs> อะหม่องใดมันตลกหลายก็ตัดออกให้แน่เด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าหมอพราหมณ์ตลก เสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ให้เจ้านาคนั่งพับเพียบอีกนิดหนึ่งก่อน เส้นของส่วนตัวมานำอยู่ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันเสีย เสียเศรษฐีปะพรบัววันเว้นวิเศษ อดิเรกเตโชชัยยะ ตุภวังชัยมังคัลลา จังว่ามื้อนี้แล้วเป็นมื้ออมุตตโชค อุตตมโยค อุตตมราชา อุตตมชัยยา อุตตมเศรษฐา วันนี้เป็นวันลาภาอันล้ำเลิศ ประเสริฐเป็นมงคล ผลแปลงดีตกแต่งแล้ว พาขวัญแก้วยกยอ มามีทั้งลุงตาพ่อแม่พร้อมเฒ่าแก่ และพี่น้องวงศาเด้นอ ต่างกะมาสอนลอนทุกตวนนา เพื่อจักมาบายศรีเจ้านาค เจ้าจักได้พลัดพรากห้องเกหา จักได้ลาบิดาและมารดาออกไปบวชในศาสนา เจ้าก็คิดถึงคุณบิดาและมารดาได้เลี้ยงมาเป็นอันยาก เลี้ยงลำบากทุกวันคืน แต่อยู่ในอุทร ท้องแม่ลำบากแท้กะเงือง นานเกียละการหนักหน่วงท้อง กินของเผ็ดแสบฮ้อน แม่ของเจ้ากะคอยเพียรโดด น้อนาคน้อ แม่ของเจ้า แม่ของเจ้า กินน้อของเผ็ดแสบฮ้อน แม่ก็คอยเพียรอดน้อนาคน้อ